ในส่วนของมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ วรรค ห้า ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน ระบุไว้ว่ากรณีที่ลูกจ้าง หรือกรณีถ้าลูกจ้างถึงแก่ความตายแล้วทายาทโดยธรรมไม่มารับเงินดังกล่าวภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่พนักงานตรวจแรงงานมีคำสั่งนายจ้างวางเงินไว้แล้วทายาทโดยธรรมของลูกจ้างที่ถึงแก่ความตาย หรือตัวลูกจ้างเองกรณีถ้ามีชีวิตอยู่ไม่มารับเงิน พนักงานตรวจแรงงานก็จะต้องนำส่งเงินนั้นเก็บรักษาไว้ในกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง โดยตามกฎหมายก็จะฝากไว้กับธนาคาร ในการนี้ถ้ามีดอกเบี้ยหรือดอกผลใดที่เกิดขึ้นจากการฝากเงิน ก็จะตกเป็นสิทธิ์ให้แก่ลูกจ้างหรือทายาทโดยธรรม กรณีถ้าลูกจ้างถึงแก่ความตายนะคะ ทั้งตัวเงินต้นเอง แล้วก็ดอกเบี้ยที่เกิดจากการฝากธนาคารในกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ วรรค หก ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน ในกรณีที่พนักงานตรวจแรงงาน เห็นว่าลูกจ้างหรือทายาทโดยธรรมของลูกจ้างซึ่งถึงแก่ความตายไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินก็มีเหมือนกันนะคะ เคสที่ลูกจ้างเนี่ยไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเมื่อวินิจฉัยมาแล้ว ตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม พนักงานตรวจแรงงานก็จะมีคำสั่ง แล้วก็แจ้งเป็นหนังสือนะคะ ให้แก่นายจ้างและลูกจ้าง หรือถ้าลูกจ้างถึงแก่ความตายก็จะส่งให้ถึงทายาทโดยธรรมได้ทราบว่าไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินแค่ไหนอย่างไร ในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ทับหนึ่ง กรณีที่นายจ้างมีการปฏิบัติตามคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ภายในระยะเวลาที่กำหนด การดำเนินคดีอาญาต่อนายจ้างก็เป็นอันระงับไป ดังนั้นเมื่อพนักงานตรวจแรงงานรับคำร้องมาดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริง และก็วินิจฉัยคำร้อง เมื่อออกคำสั่งโดยทั่วไปถ้าสั่งให้นายจ้างจ่ายเงิน ก็จะสั่งให้จ่ายภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่รับคำสั่ง ดังนั้นระยะเวลาภายใน สามสิบ วัน หากกรณีนี้นะคะนายจ้างมีการปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานตรวจแรงงาน ตามกฎตามที่กำหนดเอาไว้ การดำเนินคดีอาญาของนายจ้างก็จะเป็นการระงับไปนะคะ ในส่วนของมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จะกำหนดเอาไว้ค่ะว่าเมื่อพนักงานตรวจแรงงานมีคำสั่งตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แล้วนายจ้างลูกจ้างหรือทายาทโดยธรรมสำหรับลูกจ้างซึ่งถึงแก่ความตาย ไม่พอใจคำสั่งสามารถนำคดีไปอุทธรณ์ได้นะคะ โดยการไปฟ้องว่าเราไม่เห็นด้วยกับคำสั่งของพนักงานตรวจแรงงาน ต่อศาลแรงงาน ภายในระยะเวลา สามสิบ วัน นับแต่วันที่ได้รับทราบคำสั่ง ดังนั้นเมื่อไม่ว่าจะเป็นนายจ้างหรือฝ่ายลูกจ้างเอง ได้รับคำสั่งของพนักงานตรวจแรงงานแล้ว อ่านคำสั่ง ถ้าไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัย การวินิจฉัยออกคำสั่งของพนักงานตรวจแรงงานค่ะ สามารถที่จะนำคำสั่งนั้นนะคะไปฟ้องที่ศาลแรงงานได้ภายใน สามสิบ วัน ในกรณีที่ไม่นำคดีไปสู่ศาลภายในกำหนดก็จะถือว่าคำสั่งนั้นเป็นถึงที่สุดนะคะ คำสั่งนั้นเป็นที่สุดแล้วยังไง ในกรณีที่คำสั่งถึงที่สุดแล้วก็จะมีคดีอาญาตามมา ดังนั้นเมื่อเราไม่พอใจคำสั่งเราก็จะต้องเป็นฝ่ายนำคำสั่งนั้นนะคะไปฟ้องที่ศาลแรงงานเพื่อที่จะไม่ให้เกิดคดีอาญาขึ้นนะคะ ในกรณีที่นายจ้างเป็นฝ่ายนำคดีไปสู่ศาลนะคะ ฟ้องเพิกถอนคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน นายจ้างจะต้องเตรียมเงินวางเงินต่อศาลค่ะ ตามจำนวนที่จะต้องกำหนดตามคำสั่ง สมมุติพนักงานตรวจแรงงาน สั่งให้นายจ้างจ่ายเงินจำนวนเท่าไหร่ ตามที่กำหนดไว้ในคำสั่งนะคะ นายจ้างก็ต้องเตรียมเงินจำนวนเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะ ไปอุทธรณ์เป็นฝ่ายฟ้องต่อศาลนะคะ ว่าไม่เห็นด้วยโดยการวางเงินไว้ก่อนนะเพื่อที่จะใช้สิทธิ์ในการฟ้องคดีได้นะคะ แต่ถ้าเป็นกรณีที่สั่งให้ลูกจ้างไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกจ้างเป็นฝ่ายนำคดีไปสู่ศาลนะคะ กรณีนี้ก็ไม่ต้องวางเงิน ในกรณีที่เมื่อคดีถึงที่สุดแล้ว กรณีที่เป็นคำสั่งที่นายจ้างมีหน้าที่จะต้องจ่ายเงินตามจำนวนที่เจ้าหน้าที่ออกคำสั่ง มีการวางเงินไว้ที่ศาลแล้วนะคะ กรณีคดีถึงที่สุดแล้วในชั้นศาล ศาลก็จะมีอำนาจนำเงินที่นายจ้างวางไว้ต่อในชั้นศาลจ่ายให้กับลูกจ้างหรือทายาทโดยธรรมของลูกจ้างซึ่งถึงแก่ความตายนะคะ หรือกรณีก่อนหน้านี้นะคะที่มีการยื่นคำร้องไว้เนี่ยลูกจ้างมีการยื่นคำขอเงินจากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างเพื่อเยียวยาความเดือดร้อนไปก่อนหน้านี้แล้ว ถ้ามีการใช้เงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างไป เงินที่ มีการตกลงจ่ายกันในชั้นศาลบางส่วนก็อาจจะต้องนำเข้าสู่กองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง เพื่อชดใช้เงินให้กับกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างที่ลูกจ้างนำเงินไปใช้ก่อน ในส่วนมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าทับหนึ่ง ก็จะระบุไว้ว่าในกรณีที่นายจ้างได้นำคดีไปสู่ศาลภายในระยะเวลาที่กำหนดเอาไว้ก็คือมีการอุทธรณ์คำสั่งของพนักงานตรวจแรงงานกรณีที่ไม่เห็นด้วยกับคำสั่ง เมื่อศาลมีการวินิจฉัยแล้วนะคะ มีคำพิพากษาออกมาแล้ว หรือมีข้อตกลงกันแล้ว แล้วก็มีการปฏิบัติตามคำพิพากษานั้น หรือคำสั่งศาลแล้ว การดำเนินคดีอาญาต่อนายจ้างก็ถือว่าเป็นอันระงับไป มาถึงเรื่องของการยื่นคำร้องเกี่ยวกับสภาพการจ้างการทำงานที่นายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมายบ้างนะคะ ถ้าลูกจ้างยังทำงานในสถานประกอบกิจการยังเป็นลูกจ้างนายจ้างกันอยู่นะคะ แต่ว่านายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกำหนดวันหยุดวันลาไม่สอดคล้องกับที่กฎหมายกำหนด หรือว่าการกำหนดชั่วโมงการทำงานไม่ถูกต้อง ลูกจ้างสามารถที่จะใช้สิทธิ์ร้องเรียนได้หลายช่องทางนะคะ กรณีถ้าเกิดร้องเรียนไม่ว่าจะเป็นร้องเรียนด้วยตัวเอง โทรศัพท์หรือทางออนไลน์ เป็นกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานมีสายด่วนนะคะ ให้ลูกจ้างสามารถโทรศัพท์แจ้งร้องเรียนมาได้ที่ หนึ่งห้าศูนย์หก กดสาม นะคะ หรือสายด่วน หนึ่ง ห้าสี่หก นะคะ สามารถโทรศัพท์ตรงมาแจ้งได้เลยนะคะ ว่าลูกจ้างทำงานอยู่ที่บริษัทใดสถานประกอบการชื่อใดเลขที่ตั้งข้อมูลเกี่ยวกับสภาพการจ้างงานทำงานที่นายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้องและประสงค์ให้นายจ้างปรับให้ถูกต้องในเรื่องใดบ้างนะก็สามารถแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ได้ เมื่อพนักงานตรวจแรงงานที่รับผิดชอบณพื้นที่ที่สถานประกอบกิจการตั้งอยู่ ได้รับเรื่องร้องเรียนก็จะดำเนินการค่ะเข้าตรวจสอบสภาพการจ้างการทำงาน ณสถานประกอบกิจการ สอบสวนข้อเท็จจริงออกคำสั่งดำเนินการให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องต่อไป ลูกจ้างก็สามารถจะยื่นร้องเรียนได้ กรณีร้องเรียนมาไม่ประสงค์ออกนามได้ไม่สะดวกที่จะแสดงตัวนะคะว่าเป็นใครนะคะ เนื่องจากว่าเราก็ยังทำงานอยู่ จะแตกต่างจากคำร้องที่เป็นตัวเงิน การใช้สิทธิคำร้องที่เป็นตัวเงินจำเป็นจะต้องแสดงตัวตนนะคะ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน